สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมาบอกนะครับว่าสียางนะครับหรือสีสกรีนของเราเนี่ยครับเหมาะกับงานประเภทไหนนะครับเนื่องจากงานสกรีนและงานพิมพ์เสื้อนะครับมีหลากหลายเทคนิคนะครับในการพิมพ์รวมถึงชนิดของสีที่ทำให้เกิดลักษณะพิเศษเฉพาะของสีนั้นๆนะครับเพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับเนื้อผ้าทั้งจำนวนต้นทุนและราคานะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาบอกเล่าบทความให้ฟังนะครับว่าสียางนะครับเหมาะกับงานแบบไหนแล้วลักษณะสียางนะครับเป็นแบบไหนนะครับจะมีสีที่เนื้อมีความละเอียดอย่างน้อยนะครับสีแบบนี้ทำให้เนื้อสีเกาะอยู่กับเส้นใยของผ้านะครับไม่จมลงบนเส้นใยผ้าชนิดเดียวกันนะครับแต่จะมีความยืดหยุ่นสูงและมีความเงาให้สีสดอยู่เสมอนะครับเมื่อนำไปสกรีนลงบนเสื้อยืดเนี่ยครับพื้นผิวสัมผัสจะมีความนูนขึ้นมาจากตัวเนื้อผ้าเช่นเดียวกับสีลอยนะครับแต่เมื่อลองดึงหรือยืดเสื้อออกนะครับจะสังเกตได้ว่าเนื้อสียืดออกตามเนื้อผ้าได้ด้วยนะครับและเนื่องจากตัวสีมีความทึบแสงจึงสามารถสกรีนลงเสื้อสีเข้มหรือสีอ่อนได้เลยทันทีนะครับโดยไม่ต้องรองพื้นสีขาวก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานพิมพ์สกรีนสวยๆแบบนี้นะครับหรือเทคนิคต่างๆติดต่อสอบถามกันเข้ามากันก่อนได้นะครับเรานะครับยินดีบริการรับสาย 24 ชั่วโมงนะครับ